เตือนผู้มีรถอย่าลืมทำแบบนี้ถ้าไม่อยากรถพังขับรถต้องรู้ มีพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับโทรมาปรึกษาพูดคุยกับครูตังรถแกนะครับขับไปทางไกลนะครับประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรแล้วเกิดอาการรถดับกลางคันนำรถไปเข้าอู่นะครับปรากฏว่าช่างบอกว่าชาร์ปละลายลูกสูบติดครับปัญหาเกิดจากน้ำมันเครื่องหล่อลื่นระบบไม่ทันนะครับทีนี้พี่แกก็โทรมาปรึกษาครูตังนะครับแกก็บอกว่า รถแกเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับเข้าไปบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยตรงรอบตลอด แต่ว่าทำไมถึงเกิดเหตุแบบนี้นะครับครูตังก็เลยตัวนี้มาแนะนำพวกเราด้วยสำหรับคนใช้รถรถเราเข้าศูนย์ปัจจุบันเนี่ยน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับหรือกึ่งสังเคราะห์ศูนย์บริการหรือว่าสถานเช็คต่างๆจะให้เข้าทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนั่นหมายความว่าช่วงระหว่าง จะถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรระหว่าง ห้าพัน กิโลเมตร หกพัน กิโลเมตร เจ็ดพัน กิโลเมตรอาจเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดขึ้นได้ดังนั้นสำหรับผู้ใช้รถคนมีรถทุกคนนะครับจำเป็นต้องมีการตรวจเช็ครถบ้างอย่างน้อยเนี่ย ห้าพัน กิโลเมตรควรเช็คแล้วหนึ่งครั้งหม้อน้ำสำคัญน้ำหม้อน้ำสำคัญนะครับน้ำมันเครื่องสำคัญนะครับของเหลวทุกตัวสำคัญหมดนะครับแม้กระทั่งลมยางนะครับจริงๆการตรวจเช็ครถเนี่ยควรจะทำ ทุกวันด้วยซ้ำนะครับในการก่อนที่เราจะขับขี่บางคนก็สัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้ก็ได้ถ้าหากเราไม่เช็คเลยนะครับสมมุติที่ระยะ ห้าพัน กิโลเมตร น้ำเริ่มแห้งไปนะครับหรือว่าน้ำมันเครื่องเริ่มขาดไปนะครับเราจะไม่รู้เลยจอดแล้วขับจอดแล้วขับอย่างเดียวจริงๆครูตังเชื่อแบบนี้นะครับหลายคนนะครับถ้าหากเราเช็คไม่เป็นเราไม่มีความรู้นะครับเราก็ ไปให้ช่างนะครับตามอู่ตามอะไรเช็คให้ก็ได้นะครับบอกเช็คเช็ครถทั่วไปให้หน่อยนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับค่าบริการก็อาจจะหลักร้อยนะครับก็ไม่แพงมากมันซึ่งแลกมาซึ่งความสบายใจของเราที่ใช้ในการขับขี่พี่ท่านนี้นะครับโดนเสียเงินเนี่ยหลักหมื่นแน่ๆนะครับจะสองหมื่นสามหมื่นอยู่ที่ช่างผ่าเครื่องออกมาอีกทีนึงนะครับข้อเหวี่ยงแหวนลูกสูบต่างๆนะครับมีปัญหาตามมาเยอะแยะมากมาย นะครับต้องเช็คกันอีกทีว่าแรงดันน้ำมันเครื่องอะไรปกติหรือไม่ นะครับและตอนขับหากมีความผิดปกติก็ให้รีบนำรถไปเช็คทันทีนะครับบางคนบอกว่ารอให้ถึงระยะก่อนค่อยไปเข้าศูนย์ค่อยไปเข้าสถานที่บริการนะครับให้ถึง หนึ่งหมื่น โลก่อนนะครับแบบนี้ อาจเสียหายได้เราควรเช็คอะไรบ้างนะครับสัปดาห์นึงเนี่ยอย่างน้อยเราควรเช็คลมยาง นะครับระดับน้ำมันเครื่องระดับของเหลวต่างๆน้ำยาหม้อน้ำสำคัญน้ำมันเบรกนะครับน้ำมัน power นะครับพวกนี้สำคัญจริงๆเลยคือน้ำมันเครื่องกับน้ำยาหม้อน้ำนะครับน้ำมันเบรก มีผลเกี่ยวเนื่องโดยตรงนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือถ้าหาก ไม่ได้เช็คเลยนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งก็ยังดี นะครับเป็นการตรวจเช็คเพื่อความมั่นใจในการขับขี่ของพวกเรานะครับสำหรับการตรวจเช็คเนี่ยระดับน้ำมันเครื่องตรวจเช็ครถเบื้องต้นเนี่ยครูตังมีคลิปทำคลิปไว้แล้วนะครับสามารถไปดูได้ที่วิดีโอของครูตังนะครับหรือหากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเช็ครถหรือว่าเกี่ยวกับปัญหาเรื่องรถสามารถทักมาสอบถามครูตังเพิ่มเติมได้ครูตังยินดีให้คำแนะนำใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ